ปีศาจหรือเปล่า
ปีศาจอะไรจะหน้าตาดีขนาดนี้
ใช่หรอปีศาจเหรอคะ ว้า ว ชอบ โอเค อ่ะปล่อยพลัง ไหนนางฟ้าปล่อยพลังสู้ปีศาจหน่อยเร็ว ปล่อยพลัง อู้ปีศาจตายไหม แอะ ปีศาจตาย <laughs> ฟิว อ่ะปีศาจตายไหม ตาย
เป็นวันหยุดที่มีความสุขจังเลย
ใบบัวอยากเล่นม้าหมุนเหรอคะ อยากเหรอ เดี๋ยวมารอก่อน
และแล้วก็ได้เล่นม้าหมุนสมใจ
บ๊ายบาย กลัวเล็กน้อย